ดีครับคนเราจะอะไรกันนักหนากับหมอนทองเอ้ยแต่ถ้าเป็นกูนะเอานี้มองกันในภาพดีก่อน มองกันในภาพดีก่อนว่าเราเป็นหมอนทองอ่ะโอ้โหโรงเรียนดังทั้งประเทศมึง เด็กๆก็จะทยอยมาหาอันนี้พูดกันในภาพรวมก่อนเนาะว่าเราไม่ได้แอนตี้เรื่องหมอนทองเลยผมเฉยๆมากกับหมอนทองเพราะว่า มันตอนนี้กระแสมันมาที่หมอนทองผมก็ไม่ได้ไปโขดสวนกระแสหรอกแต่ว่ามันควรจะพอดีนิดนึงแต่ว่าตอนนี้ณชั่วโมงเนี้ย ใครๆก็เข้าหาหมอนทอง เพราะว่ากระแสเขาค่อนข้างดีจริงๆอันนี้ต้องพูดก่อนแล้วก็อย่าไปคิดมากเลยกับคนที่มันจะอวยมันจะอะไรมันก็รู้สึกว่าเขาก็รู้สึกว่า เรื่องของ การนั่งดูบอลแบบเนี้ยเขารู้สึกสนุกเราก็ต้องให้เขา enjoy กับตรงนั้นนะเราจะไปบังคับว่าเฮ้ยมึงมาดูบอลใหญ่สิมึงโน่นมึงนี่นั่นก็คงจะเป็นไปไม่ได้ทีนี้พอกระแสมันมาเนี่ยผมเป็นหมอนทองผมจะดีใจมากๆคือแต่เรามองในคนมุมนอกเนอะวงนอกแล้วกันกระแสมันจบมาประมาณเกือบๆ1สัปดาห์แล้วคือพรุ่งนี้ก็จะ1สัปดาห์พอดี6วันแล้ว พอกระแสมันมาเนี่ย มันก็จะบอกว่า พวกเขาก็ต้องโกยครับโกยทุกอย่างให้ได้โกยชื่อเสียงโกยเงินทองขายเสื้ออาจจากเมื่อก่อน490เป็นตัวละ600ก็ยังมีคนซื้อวันนี้น้องผมมาเป็นทีมงานของหมอนทองรุ่นน้องชื่อดอนน้องดอนเนี่ยเขาเป็นทำหลังบ้านให้หมอนทองมาตั้งนานแล้วแล้วตอนนี้กระแสมันมาเขาไปให้รู้สึกจะเป็นแบรนด์คอมพาสมั้งทำเสื้อมาเพิ่มแล้วไปขายไองานนี้แหละไองานที่8ริ้วนี่แหละ โอ้โหปรากฏว่าแม่งไอ้เหี้ยมึงเข้าใจป่ะคน8ริ้วโรงเรียนอยู่ใน8ริ้วอ่ะคนฉะเชิงเทราโรงเรียนอยู่ในฉะเชิงเทราไอ้เหี้ยมันก็ลูกหลานนะเขาก็คิดอย่างนั้นมึงเราก็เอาว่าเป็นกระแสถ้ามึงไม่ชอบมึงก็ออกมาไม่ต้องไปดูมึงไม่ต้องไปฟังคนที่แม่งเพ้อว่าบอล7คนสนุกกว่าหมอนทองหน้าติดทีมชาติอะไรเงี้ยมึงไม่ต้องไปใส่ใจแม่งหรอกไอ้เหี้ยให้เขาโกยในสิ่งที่เขาควรจะได้ไปคำถามคือชัยนาทแล้วเขาควรได้ไหมอันนี้ก็แล้วแต่เพราะชัยนาทเขาไม่ได้ทำแบบนั้นหมอนทองเขาเหมือนบอลดาราตอนเนี้ย มันเหมือนบอลที่กำลังติดกระแสใคร ก็มาเล่นใครก็มาจับมันเหมือนช่วงนึงที่คนไปเห่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมันเหมือนช่วงนึงที่คนไปเห่อแจ็คสันหวังหรือว่ามันเหมือนช่วงที่เขาจะมีกระแสมาเรื่อยๆมันก็ผมว่ามันก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวมันก็ซาไปเองแต่ว่าให้เขาได้โกยตรงนี้ก่อนเป็นผม มองอย่างนี้ก่อน มองในภาพนี้ก่อนผมว่าหมอนทองมันก็จะดังระดับประเทศแล้วเนาะคนก็จะรู้จักพอคนรู้จักเนี่ยข้อดีของมันก็คือโรงเรียนเขาก็จะได้เด็กที่ สนใจในการเข้ามาที่โรงเรียนเยอะมากขึ้นเขาก็จะสามารถผลิตทรัพยากรเยาวชนได้มากขึ้นอันนี้ผมไม่มองพูดถึงเรื่องธุรกิจเรื่องหลังบ้านอะไรเลยนะเอาแค่เรื่องของหมอนทองกับชื่อเสียงเท่านั้น คำถามต่อมาคือใครก็อยากดูใครก็อยากเห็นหมอนทองมาร่วมจอยมาร่วมเล่นเก่งไม่เก่งนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้ทุกๆอย่างมันกระเทไปตรงนั้นก็ปล่อยเขาแล้วเขาจะคิดว่าเขาจะเติบโตแบบนั้นก็ปล่อยให้เขาเติบโตแบบนั้นไปให้เขาโกยแบบนั้นไป เราเป็นผู้ใหญ่เนาะเราเป็นคนที่อยู่ข้างนอกเนาะ เราคงจะไม่ไปบอกว่าโอ้โหแม่งเฮียเออาหมอนทองแล้วเหรอวะเออาหมอนทองแล้วเหรอวะอะไรเงี้ยก็ให้เขาโกยกระแสตรงนี้ไปให้จบของเขาไปเลย ใครจะเห่อใครจะอะไรก็โกยไปเลยผมว่ามันก็เป็นกระแสดีอันนี้เราก็มองในภาพของทั้งฟุตบอลในจังหวัดฉะเชิงเทราทั้งคนขายของในงานที่แปดริ้ววันนี้อะไรประมาณนั้นแหละมันก็ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีๆนะเรามองกันในภาพนั้นแล้วกันส่วนถ้าตัวเราไม่ชอบเนี่ยเราก็ออกมา เราก็ออกมาจากตรงนั้นซะผมเองผมก็ไม่ได้ดูอะไรขนาดนั้นผมก็แค่ดูอะคอนเทนต์ผมยังไม่ค่อยทำเลยแต่ที่ผมพูดเพราะว่าคอมเมนต์มันก็เริ่มมาเรื่อยๆกับหมอนทองนี่แหละประมาณนั้นนะครับเห็นอาจารย์สกลเคยให้สัมภาษณ์ว่าเต็มเด็กเร่ร่อนมันจริงไหมครับ หรือแกฉลาดสร้าง story เรียกมูลค่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าแกก็เล่าอย่างนั้นผมก็ไม่แน่คือเตมมันก็บอกเองว่ามันมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ7เดือนคืออย่างนี้ฟุตบอลเด็กในไทยเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่า แม่งคือ ฟุตบอลที่แม่งมาจากโรงเรียนล้วนๆมาจากการแข่งขันภายในโรงเรียนเด็กแม่งมาคัดแล้วก็โรงเรียนฝึก อะไรเงี้ยหลายๆคนอาจจะคิดอย่างนั้นนะแต่ผมจะบอกอย่างนี้ก่อนว่า ในโรงเรียนในประเทศไทยที่แข่งทั้งทุกรายการเลยเนี่ยมันมีบ้างโรงเรียนที่มันสร้างมาตั้งแต่ม.1 จนถึงขึ้นมาม.6 แล้วก็เล่นในรายการนั้นรายการนี้มีเหมือนกัน แต่ส่วนหนึ่ง มันจะเป็นโรงเรียนใหญ่ คุณลองฟังตรงนี้นะ มันจะเป็นโรงเรียนใหญ่เด็กบางคนเนี่ยเล่นอยู่โรงเรียนใหญ่เล่นไม่ได้ก็ต้องออกมาหาโรงเรียนอื่นที่มันเจนจัดทางด้านฟุตบอลเหมือนกัน โรงเรียนบางโรงเรียนเนี่ยเล่นดีอย่างปีที่แล้วเนี่ย16 ปีก่อนถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ราชบุรีมั้งอบจ.ราชลีมั้ง ถ้าจำผิดผมขออภัยนะ เด็กมันก็ย้ายมาอยู่อัสสัมบางรักกันหมดอัสสัมใหญ่อ่ะอัสสัมกรุงเทพอ่ะ อัสสัมชัญเนี่ยเด็กมันก็ถูกดึงมา 3-4 คน เหมือนอะไรรู้ป่ะก็เหมือนฟุตบอลลีกกับมึง เหมือนฟุตบอลลีกเด็กบางคนมาเรียนปีเดียวเอง เด็กพวกเนี้ยก็เหมือนกับการเล่นอาชีพของพวกเขาเหมือนกันเดินสายเหมือนกันเพราะว่าโรงเรียนก็ดึงเด็กจากโรงเรียนเล็กๆเราเห็นเฮ้ยปีนี้ไอ้นี่แม่งดีว่ะ ดึงมาเลยปีนี้ไอ้นี่แม่งดีว่ะแต่ส่วนใหญ่เขาจะดึงกันใน18 ปีกอ เพราะว่า18 ปีกอเนี่ยมันมีบางคน16เขาก็ไปเช็คมาแล้วก็ไปทับทามเลยไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่สนใจมาเรียนโรงเรียนเราหรือเปล่าเด็กใครก็อยากเข้าอัสสัมมึงใครก็อยากเข้าเทพศิรินทร์ใครก็อยากเข้าสวนกุหลาบใครก็อยากเข้าคริสเตียนถ้ามีการทาบทามกันจริงเพราะอะไรเพราะว่าเด็กเหล่านี้มันจะไปต่อได้ในฐานะของโรงเรียนใหญ่ เราสังเกตนะทีมชาติอ่ะส่วนใหญ่ ก็จะมาจากโรงเรียนใหญ่ๆอย่างเทพศิรินทร์สวนกุหลาบคริสเตียนอัสสัมชัญอัสสัมศรีอัสสัมธน พวกนี้ทั้งนั้น พวกนี้นั้นเล็กๆมีอย่างอบจ.ชัยนาทมีแต่น้อยหมอนทองมีไหมยังไม่มีหมอนทองมีรุ่นก่อนหน้าคือภควัฒน์สัพพโสมี แต่เนี่ยนี่คือ circle ของบอลเด็กเหมือนกันเว้ย มันมีการย้ายตัวมันมีการย้ายทีมมันไม่ได้เกิดมาจากโรงเรียนตั้งแต่แรกก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเข้าใจตรงจุดนี้เราจะปล่อยวางกับมันมากๆมันก็เหมือนบอลใหญ่นั่นแหละมึง เด็กที่มันฝึกจากโรงเรียนทั้งหมดก็มีที่แบบ เรียนมาตั้งแต่ม.1 แล้วก็ฝึกฟุตบอลมาจากที่เนี่ยก็มีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีมีแต่น้อยเอ้ยไม่ใช่มีแต่น้อยมีแต่มีบ้างส่วนใหญ่อย่างหมอนทองเขาเป็นโรงเรียนล่ารางวัลอยู่แล้ว อันนี้พูดกันตามภาพรวมเนาะเขาเป็นโรงเรียนล่ารางวัลอยู่แล้วโรงเรียนที่เอาฟุตบอล7คนมาล่ารางวัลมาสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนเพราะเนี่ยมองกันในภาพบวกเถอะครับฟุตบอลมันมีอะไรมากกว่านั้นภัทรบพิตรก็เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ